เนี่ยมันก็มันจะไม่ซึมแบบนี้อ่ะ
ฮะ
มันจะไม่ซึมแบบนี้มันจะเป็นหน้าดำเลย
แต่ก่อนไม่ซึมแบบนี้
มันจะเป็นหน้าดำแบบนี้
มันจะดำไปหมดเลย
ครับมันจะมันดำมันเก่นในเนี่ยครับ
อืมอ่ะ
มากันไหนเนี่ยมัน นี่นี่ซึมมั้ง
ฮะ
ปกติมันจะไม่ซึมเลย
ปกติจะไม่ซึมเลย
ครับ
โอ้แสดงว่ามาสิงั้นนะ
ครับ เนี่ยตอนแรกแต่ก่อนที่มาลองทดลองปุ๋ยคือมันจะไม่มีน้ำยางเลยมันจะมีแค่เกี้ยดำๆเนี่ย
อ่า
ซึ่งมันจะมีน้ำขาวๆออกมา
เออ
มันจะไม่เป็นที่ขาวๆแบบนี้
มันจะไม่เป็นสีขาวแบบนี้
ครับ
แต่มันเป็นแบบนี้
มันเป็นแบบนี้ถึงจะมีน้ำที่ขาวๆออกมา
ครับกราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางและเกษตรกรผู้ที่ติดตามเพจของพ่อหมอเกษตร วันนี้พ่อหมอเกษตรได้มาติดตามแปลงที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับ ที่ลูกศิษย์ได้มาทำไว้ของเดือนที่แล้ว มาแก้ปัญหาเรื่องยางหน้าตายยางตายนึ่งน้ำยางไหลน้อยเราจะไปดูกันว่าเรายืนอยู่อำเภออะไร ตำบลอะไรแล้วอยู่บ้านไหนไปดูกันนะครับมาตามมา
มานะครับเดินเข้ามาจากสวนปาล์มนะเราไม่ได้ทำสวนปาล์มนะเราทำสวนยาง
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรอยู่บ้านไหนตำบลไหนจังหวัดอะไรครับ
ผมนายอัศดาสังนครครับ
อ่า
อยู่กับบนอยู่อำเภอคีรีนิคม ตำบลกระเป้า
ครับ จังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้เนี่ยที่มาเนี่ยเรามากรีดยางให้ดูใช่ไหม
ครับ
เจ้าของสวนชื่อเอกอรินเราเป็นคนรับจ้างกรีดใช่ไหม
ครับ
อ่าปกติเนี่ยสวนนี้เนี่ยยางหน้าตายนี่เยอะไหมที่มันตายนึ่งมันไม่ออก
มันก็มีหลายต้นครับ
มีหลายต้น หน้าดำไม่ออกเลย
ครับ
แต่วันนี้เราจะมาดูนี่ทำไว้กี่วันนะ หนึ่งเดือนไหม
เดือนครับ
หนึ่งเดือนนะครับเรามาทำไว้เนี่ยเราจะมาดูกันว่า มันจะมีน้ำยางเนี่ยออกไหมจากที่บอกว่ามันไม่ออกเลย
ครับ
ไม่มีเลยเนี่ยแม้แต่หยดเดียว
ครับ
เปิดเลยต้นแรก อืม
เนี่ยมันก็มันจะไม่ซึมแบบนี้อ่ะ
ฮะ
มันจะไม่ซึมแบบนี้มันจะเป็นหน้าดำเลย
แต่ก่อนไม่ซึมแบบนี้
มันจะเป็นหน้าดำแบบนี้
มันจะดำไปหมดเลย
ครับมันจะมันดำมันเก่นในเนี่ยครับ
อืมอ่ะกล้องกล้องแพนหน่อย ดำเหมือนตรงไหนนะอาชี้หน่อย
มากันไหนเนี่ยมัน จะดำมันจะไม่มีน้ำยางซึมออกมาแบบนี้ครับ
อืมแต่ตอนนี้แค่หนึ่งเดือนใช่ไหม
ครับ
อ่ะเห็นแล้วเป็นไง อันนี้แค่มีดแรก อ่ะดึงอีก อ่ะดูนะครับ เพราะว่า มันหน้าดำมันเหมือนที่ว่ามันจะตายไปเลยใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อนี่นะครับ นี่คือ คิดว่ายังไง คิดว่ามันจะโอเคไหม เพราะว่าแต่ก่อนไม่มี
น่าจะครับขนาดเบอร์แบบนี้ยังซึมให้มั่งแล้วแต่ตอนแรกคือมันไม่ออกเลยมันจะแบบสีน้ำตาลเลย
อืม
สีน้ำตาลดำ
แรกๆมันจะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็เป็นดำ
ๆครับ
นะครับคือเป็นเปลือกทรายเนาะ
ครับ
นี่ต้นแรกนะครับอ่ะ
ครับ
ต้นที่สองจะเป็นยังไงอ่ะดูครับ
นี่นี่ซึมมั้ง
ฮะ
ปกติมันจะไม่ซึมเลย
ปกติจะไม่ซึมเลย
ครับ
โอ้แสดงว่ามาสิงั้นนะ
ครับ เนี่ยตอนแรกแต่ก่อนที่มาลองทดลองปุ๋ยคือมันจะไม่มีน้ำยางเลยมันจะมีแค่เกี้ยดำๆนี่ครับ
อ่า
ซึ่งมันจะมีน้ำขาวๆออกมา
เออ
มันจะไม่เป็นที่ขาวๆแบบนี้
มันจะไม่เป็นสีขาวแบบนี้
ครับ
แต่มันเป็นแบบนี้
มันเป็นแบบนี้ถึงจะมีน้ำที่ขาวๆออกมา
ครับผมนี่นี่คือลักษณะของต้นที่สองนะที่เรามาทำดู
ครับ
นี่ลักษณะเราทำยางยางยางก้อนเนาะ
ครับ
กี่มีดเต็มถ้วยเต็มไอตัวรองเนี่ย เต็มจอกเนี่ย
ประมาณ
ประมาณ
ห้าเช้ากับบางต้นบางต้นก็
ห้าเช้า
สองเช้าหรือ
อ๋อมันแล้วแต่ต้นไม่เหมือนกันอ่ะดูต้นที่สามกันต่อเนาะ
ประมาณนั้น ครับ
อ่ะเป็นต้นที่สามที่เราเห็นกัน หนึ่งสองสามคือยังปกติเนาะแต่สภาพต้นนะครับต้นที่สองจะแตกหน่อยข้างบนแตกยันข้างบน
Okay.
ใช่
เลย มาดูต้นที่สี่กันนะครับอันนี้คือความถ้วยไว้นานแล้ว
ครับนี่คือตัดไม่ได้เลยอ่ะนี่
ตัดไม่ได้เลยนะครับอ่ะดูดึงเลยครับต้นที่สี่
คือ
อืม นี่นะครับเพราะว่าถึงถึงถึงยังถึงปกติยัง
ยังยังครับ
ยังไม่ถึงใช่ไหมอ่ะเราจะจิ้มดูนะครับว่าจะหนาขนาดไหน โอ้ยังเหลืออีกนะครับนี่ประมาณนี้เอา
ครับ
แต่เปลือกหน้าเปลือกบ้างแล้ว
อืม แล้วแต่เปลือกหมาเปลือกวางนะครับนี่จะเป็นต้นที่สี่เนาะ
ครับ
ที่เห็น อ่ะนะครับ ก็ถือว่ายังไงสี่ต้นแล้ว ถือว่า
เห็นพ่นอยู่ครับ
มัน ฮะ
เห็นพ่นอยู่ครับ
เห็นผลอยู่
ผมตัดมานานเนี่ยแปลงนี้ ตัดมันก็จะได้แหละคือตอนนี้ผมจะตัดก่อนแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมตัดคือมันไม่ออกเลยที่ว่าผม
อ่า
เบนแล้วก็เลยลอยก็เลย
คือตัดมานานแล้ว
ครับ
ส่วนนี้เรารับจ้างก็ตัดมานานแล้ว
ครับ
มันก็ไม่ออกเลย
ครับ
แต่พอมาเห็นตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะได้เงินเพิ่ม มันก็แล้วแต่สภาพต้นอย่างที่แม่ว่าเลยเมื่อกี้มันเปลือกหนาเปลือกบางเนาะ อ่าโอเคครับผมนี่จะเป็นต้นที่ห้า ลักษณะของต้นที่ห้า ถ้ากิจไอตอนตอนนี้กี่โมงนะ สามโมงเย็น
ครับ
นะครับ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับถ้าเกิดตอนตอนบ่ายอย่างเงี้ย ปกติยางมันจะไหลไหม
มันจะไม่ค่อยไล่อ่ะมันเมื่อตอนเช้าตอนเช้าน้ำยางมันจะนั่นตอนบ่ายๆ
อ่า
ตอนตอนนี้น้ำยางมันจะแคนแคนจะทำต้น
อ๋อคือปกติคือตอนเช้าเนี่ย ยางถ้าเราเปิดปุ๊บมันจะไหลตามมีด
ครับ
แต่ตอนนี้คือมันจะข้นนะครับคือมันออกมามันก็ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้ที่มาเห็นเนี่ย สามโมงเย็นนะครับอ่ะที่เห็นอ่ะไปต้นต่อไป นี่มาดูต้นที่หก นี่นะครับต้นที่หก อ่าตัวนี้ อ่าไป อันนี้เปลือกเก่ามันจะเทาะใช่ไหม นี่เป็นลักษณะของต้นที่เจ็ด นะครับทุกต้นจะเป็นอย่างนี้หมดเลยเจ็ดต้นเนาะ อ่ะต้นที่แปดอ่ะอธิบายนี่มันแต่ก่อนมันเหมือนทุกต้นไหม
เนี่ยแต่ก่อนมันจะเป็นแบบนี้ครับแบบดำๆแบบนี้เลยซึ่งมันจะมีน้ำใสๆออกมามันจะไม่เป็นน้ำยางสีขาวๆครับ
มันจะเป็นน้ำเลี้ยง จะไม่มีน้ำขาว
ไม่มีอ่ะ
อืม
มันจะเป็นเปลือกดำแบบนี้เลย
อืมอ่ะดูกันนะครับอ่ะคิด นี่นะครับโอ้ย ถึงไอ้เยื่อเลยทีนี้ นะครับนี่จะเป็นต้นที่แปดใช่ไหมที่ทำนี่ลักษณะก็จะเป็นเหมือนกันบอกว่าตอนแรก คือเปลือกมันจะหนาเอ้ยจะดำนะครับตรงนี้ คือเหมือนจะเปลือกเก่าแล้วมันจะสร้างเยื่อใหม่ เป็นต้นที่เก้านะครับต้นนี้ อืมโอ้โหนี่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 ต้นที่เก้านี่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 
นี่
นี่มาเลยนี่วิ่งเลยสองมีด อืม นี่มันก็จะขึ้นมาเยอะมันเต็มหน้าอยู่นะ อืม
ตอนนี้รู้สึกว่าจะซึมดีอ่ะ
ฮะ
มันจะซึมดีตอนนี้
อืมต้นนี้รู้สึกว่าจะซิมดี
ครับ
คือมันเต็มกว่าต้นอื่นเนาะ
ครับ
อ้าวนี่เลย นะครับต้นสุดท้ายต้นที่สิบ อืมต้นนี้รู้สึกว่าจะ ไหลดีอยู่ฝั่งข้างล่าง
ครับ
เนาะ เราก็ทำครบทั้งหมดสิบต้นใช่ไหมแต่ก่อนกินมากี่ปีแล้วส่วนนี้
ครับ สามครับ
สามปี
ครับ
เจอต้นรู้สึกว่าแต่ก่อนมันเป็นยังไงนะตอนที่ยังไม่ใส่ของพ่อหมอ
มันก็จะตัดอยู่ครับ
อ่า
มันก็จะตัดอยู่ตัดอยู่แล้วก็พอนานๆไปแล้วมันก็ไม่ออกแล้ว
มันไม่ออกแล้วคือหายไปเลยเปลือกมันจะเป็นยังไงนะ
ครับ มันจะเป็นดำๆครับ
สีดำ
กรีดข้างในแล้วก็มันจะเป็นดำๆ
อ่า
แล้วก็เป็นน้ำใสๆออกมามันไม่ออกน้ำสีขาวๆแบบนี้
ไม่ออกน้ำสีขาวแบบนี้
ครับ
บางเปลือกก็แห้งไปเลยใช่ไหมไม่มีเลยอ่านะครับวันนี้เราทำครบสิบต้นแล้วมีต้นไหนที่พลาดไหม
ครับ ไม่มี
ไม่มีออกทุกต้น
ครับ
อืมออกทุกต้นนะครับอ่ะท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วไม่เชื่อนะครับว่าพ่อหมอเนี่ยได้ลงมาทำแปลงจริงหรือเปล่าได้มาทำจริงไหมเนี่ยแล้วมันออกจริงไหมได้จ้างพูดไหมวันนี้
ไม่ได้จ้างอ่ะ
รู้จักกันไหม
ไม่ได้จ้าง
<laughs> ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะก็ไม่รู้จักกันเลย <laughs> ใช่ไหม
ครับ ครับ
ถ้าไม่เชื่อให้โทรมาได้ที่เบอร์เบอร์อะไร
ศูนย์เก้าแปด หกเก้าสองห้าหกสี่สอง
ครับผมอย่าลืมนะครับใครที่ว่าบอกว่าอุ้ยมาจ้างกันทำหรือเปล่าจ้างกันพูดหรือเปล่าเนี่ยให้โทรมาถามได้เลยใช่ไหมอ่าอยากฝากอะไรถึงกับเกษตรกรท่านอื่นที่ต้นมันหน้าตายแล้วยังไม่ใช้ไหมยังไม่ลองดูไหมอ่ะ
ลองดูครับจากที่ผมเคยตัดแล้วมัน ไม่ค่อยออกเลยครับ
อ่า
จะมาลองใส่ปุ๋ยเดือนนึง
หนึ่งเดือนอ่าเป็นไง
ก็รู้สึกว่าจะซึมออกมาบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าจะซึมออกมานะครับแต่ว่าถ้าอยากให้มันปกติเราต้องปล่อยไว้อีกหรือว่าเพิ่มโดสขึ้นอีกใช่ไหม
ครับ
อ่าครับผมวันนี้นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องยางตายนึ่ง น้ำยางไม่ไหลน้ำยางไหลน้อยอย่าลืมนะครับ ทักนะครับเพจพ่อหมอเกษตรนะครับ Facebook YouTube พิมพ์เข้าไปเลยพ่อหมอเกษตรพร้อมลงไปช่วยเหลือปัญหาเหล่านี้ทุกพื้นที่ทุกจังหวัดนะครับวันนี้ถ้าร้อยคะแนนให้กี่คะแนนนะ
ให้ร้อยครับ
ฮะ
ให้ร้อยครับ
ให้ร้อยครับ
ฮะ
ให้ร้อยครับ
ทำไมให้เยอะจัง
ก็ผมเคยตัดแล้วมันไม่ค่อยย้อยแบบนี้เลย
เคยตัดแล้วมันไม่ย้อยแบบนี้
ใช่
ไม่เผื่อดูเหรอ
ผมตัดมานานแล้ว
ตัดมานานแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ไม่เผื่อที่จะดูเหรอสักห้าสิบหกสิบอย่างเงี้ยให้ร้อยเลยเต็มเลยอ่ะวันนี้นะครับถ้าอย่าลืมนะครับฝากนะครับกดไลค์กดแชร์เพจพ่อหมอเกษตรด้วยนะครับวันนี้เราสองคนก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า